วันนี้นะฮะคันนี้ก็มาจากอุดรนะครับ สไลด์กันมาจากอุดรเลย ซึ่งรถคันนี้นะครับเป็นรถของพี่ผู้หญิงที่ใช้อยู่นะครับ แกบอกว่ารถคันนี้ซื้อมาใหม่ป้ายแดงเลย แล้วก็ใช้มาอยู่ตลอด ยี่สิบ กว่าปีนี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่าเราจะทำอะไรกับรถคันนี้บ้าง เรื่องของสีผมดูแล้ว คือเราอาจจะไม่ได้ทำสีใหม่ทั้งคัน เราจะซ่อมเป็นชิ้นครับ เพราะว่าเรามีเห็นจุดที่เขาเรียกว่าสีพื้นมันเริ่มหมดสภาพนะครับ ที่เหลือเราเก็บเป็นชิ้นๆไปจะได้ save ค่าใช้จ่ายของลูกค้าแล้วนี่ฮะไฟหน้าเดี๋ยวเราเปลี่ยนนะครับ ที่เป็นสีเหลืองโลโก้หน้าเดี๋ยวเราเปลี่ยนไฟท้ายสปอตไลท์เดี๋ยวเราไล่เปลี่ยนหมด ชิ้นส่วนไหนที่กรอบแตกหายเดี๋ยวเราไล่เปลี่ยนหมด สีเดิมเนี่ยลูกค้าเคยทำมาแล้วแหละครับ แล้วก็ มันมีรอยพองเยอะมากเหมือนกัน ก็เลยเราก็จะเลยจะลอกสีใหม่เฉพาะจุดนะครับ เพราะว่าคุยกันแล้วว่าเราจะทำเฉพาะจุด เพราะว่าถ้าทำทั้งคันเนี่ยงบประมาณของไซส์รถประมาณนี้ก็ต้องมีสัก สามหมื่นห้าพัน นะครับสำหรับทำสีแห้งช้า โจทย์คือเดี๋ยวเราจะทำไงให้ล้อตัวเนี้ยมันกลับมาสวยใสอีกครั้งหนึ่งเพราะพี่เขาอยากได้เป็นล้อเดิมที่ใส่มาคือตัวนี้คือเบตันสปิริตครับปลายเบตันสปิริตขอบ ยี่สิบ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในห้องเคลือบแก้วแล้วนะฮะ ตอนนี้เราได้ขัดเคลือบเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่คือ สีสันที่ได้ความลึกความฉ่ำที่ได้หลังจากที่เราเก็บสี วันนี้นะฮะคันนี้ก็มาจากอุดรนะครับ สไลด์กันมาจากอุดรเลย ซึ่งรถคันนี้นะครับเป็นรถของพี่ผู้หญิงที่ใช้อยู่นะครับ แกบอกว่ารถคันนี้ซื้อมาใหม่ป้ายแดงเลย แล้วก็ใช้มาอยู่ตลอด ยี่สิบ กว่าปีนี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่าเราจะทำอะไรกับรถคันนี้บ้าง เพราะว่าพี่ท่านนี้บอกว่าอยากให้มันกลับไปสวยใหม่อีกครั้งหนึ่งอ่ะอยากให้มันดีแบบเจ๋งๆไปเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เรื่องของสีผมดูแล้ว คือเราอาจจะไม่ได้ทำสีใหม่ทั้งคัน เราจะซ่อมเป็นชิ้นครับ เพราะว่าเรามีเห็นจุดที่เขาเรียกว่าสีพื้นมันเริ่มหมดสภาพนะครับ มันเริ่มดันขึ้นมาแล้วนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราที่เหลือเราเก็บเป็นชิ้นๆไปจะได้ save ค่าใช้จ่ายของลูกค้า แล้วก็เราก็จะ ไล่ขัดชักเงาให้มันเข้ากันกับสีที่ทำใหม่ แล้วก็เคลือบแก้วดีกว่า save ลงกว่า แล้วใช้ระยะยาวได้ดีกว่า นี่ฮะ ไฟหน้าเดี๋ยวเราเปลี่ยนนะครับ ที่เป็นสีเหลืองโลโก้หน้าเดี๋ยวเราเปลี่ยนไฟท้ายสปอตไลท์เดี๋ยวเราไล่เปลี่ยนหมด ชิ้นส่วนไหนที่กรอบแตกหายเดี๋ยวเราไล่เปลี่ยนหมด ภายในที่มันมีชิ้นส่วนที่แตกนะฮะ เดี๋ยวเราจัดการเลย นะฮะ หลายๆชิ้นที่แตกอย่างเช่นตรงนี้นะครับ เป็นเรื่องธรรมดาของรุ่นนี้นะฮะ ชอบแตกมากเก๊ะชอบหลุดบ่อย ตัวนี้ที่หาย เดี๋ยวหาอะไรให้พวกนี้ไม่ยากครับ ภายในเดี๋ยวเราฟอกทำใหม่หมดนะฮะ แล้วก็จะมีเรื่องของเบาะที่มันชอบขยับเองกับคอพวงมาลัยที่เป็นไฟฟ้าเบาะชอบขยับเองวิ่งไปขยับไป ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวเราขอดูก่อนเรายังไม่กล้ารับปากเพราะว่าในเรื่องของระบบไฟฟ้าเนี่ยช่างเราก็ไม่ได้มีความชำนาญขนาดนั้นนะฮะแต่ว่า เดี๋ยวเราดูว่าเราทำอะไรได้หรือเราสามารถดิวกับช่างที่ไหนมาดูให้ได้นะครับเขาบอกวิ่งไปผมลองดูแล้วเมื่อกี้วิ่งไปเบาะขยับไปตลอดเลย ขยับเหมือนขยับไฟฟ้าทำงานตลอดเวลาเลย นะครับนี่ก็ผมมาให้ดูสภาพล้อเดี๋ยวทำสีใหม่บิ้วใหม่ ให้ได้ดูสภาพวันนี้แล้วเดี๋ยวดูวันที่เสร็จแล้วเป็นไงนะฮะเดี๋ยวทำดูขั้นตอนการทำไปเรื่อยๆนะครับเผื่อใครมีรถ รุ่นนี้หรือรุ่นคล้ายๆแบบนี้หรือรุ่นในยุคปีใกล้ๆแบบนี้จะได้รู้ว่าเออค่อยๆทำไปแบบนี้มันก็ได้เหมือนกันนะ กลับมาดีเหมือนกันนะยังไม่ต้องรีบไปขายหรอกรถรถยังดีอยู่แล้วยิ่งถ้าคุณรักรถ หรือเป็นรถป้ายแดงหรือรถที่มีประวัติผูกพันกันมาคุ้มค่าครับคุ้มค่าทางจิตใจครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ วันนี้นะครับคันนี้ก็เริ่มทำเรื่องของสีนะฮะสีเดิมเนี่ยลูกค้าเคยทำมาแล้วแหละครับแล้วก็ มันมีรอยพองเยอะมากเหมือนกันก็เลยเราก็จะเลยจะลอกสีใหม่เฉพาะจุดนะครับเพราะว่าคุยกันแล้วว่าเราจะทำเฉพาะจุด เพราะว่าถ้าทำทั้งคันเนี่ยงบประมาณของไซส์รถประมาณนี้ก็ต้องมีสัก สามหมื่นห้าพัน นะครับสำหรับทำสีแห้งช้า ทีนี้เนี่ยเราคิดว่าพอทำมาแล้วเราก็ต้องมาโดนค่าเคลือบแก้ว ถ้าอยากให้เงาแบบในคลิปลูกค้าชอบแบบนั้นก็ต้องมาโดนค่าเคลือบแก้วอีกหมื่นกว่าบาทสำหรับหนึ่งชั้นนะฮะรับประกันความเงาได้หนึ่งปีนะครับจริงๆมันเป็นของเราเป็นเคลือบแก้วแบบถาวรแต่ว่าตามชั้นเนี่ยเราจะรับประกันความเงาสมมติลูกค้าทำสองชั้นก็รับประกันความเงาได้สามปีในสามปีเนี่ยเรา warranty ว่าคุณกลับเข้ามาทุกครั้งที่คุณมา maintenance เราก็จะทำให้เงาแบบเดิมกลับไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยพูดคุยว่าลูกค้าทำสีใหม่ทั้งคันโดนไป สามหมื่นห้าพัน กับลูกค้ามาซ่อมสีเป็นจุดอาจจะหมดสักหมื่นกว่าบาทหมื่นนิดๆนะฮะแล้วก็เคลือบแก้วอีกหมื่นกว่าบาทดีกว่าผมว่ารถจะได้ความเงาลึกฉ่ำดีกว่าสีตรงไหนยังดีอยู่อย่างเช่นหลังคงหลังคาจุดไหนยังดีอยู่ฝาท้ายหรือชิ้นไหนก็แล้วกันที่เรามองว่ายังดีอยู่เราก็จะปล่อยไปนะฮะแล้วเดี๋ยวเราทำสีตรงนี้แล้วก็มาเปลี่ยนพวก part พวกอะไรพวกนี้กันใส่พวกคิ้วพวกนี้กัน ก็จะได้ให้ออกมาดีอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะที่จะต้องทำรอบๆคันจะเป็นชายด้านข้างเกือบทั้งหมดนะครับ ที่จะต้องทำหลังคายังโอเคอยู่ยังปล่อยได้ยังพอชักเงากลับขึ้นมาคืนได้นะครับ ก็จะ save นะครับพอๆสุดท้ายแล้วก็พอๆกับจ่ายค่าทำสีทั้งคัน สามหมื่น กว่าบาทแต่ว่าคุณจะได้เคลือบแก้วแล้วก็ได้ความฉ่ำไปในตัวด้วย process การทำก็ต่างกันนะฮะบางคนบอกทำสีมาดีแล้วทำไมต้องเคลือบแก้ว ต่างกันครับ process การทำต่างกันคุณทำสีมาดีแล้วคุณลองเอาไปสีดำๆเข้มๆนี้คุณลองไปจอดตากแดดดูสิกลางแดดดูจะเห็นรอยขนแมวรอยอะไรเต็มเลยแต่เวลาเราเคลือบแก้วเราจะกำจัดรอยพวกนั้นนะจนหมดเลยเพราะว่าใบขัดเคลือบแก้วใบขัด process การทำงานเคลือบแก้วหรือเคลือบเซรามิกเนี่ยต่างกับการทำสีใบขัดต่างกัน process การทำต่อขั้นตอนการทำลึกและละเอียดกว่าเพราะฉะนั้นอยากสวยอยากเงาแวบก็ต้องทำแบบนี้อ่าเดี๋ยวให้ดูคันนี้นี่ดูคันนี้ ดูคันนี้นะครับ อันนี้เรียวๆแบบฝุ่นๆเลย คันนี้ทำสีมานะครับ คันนี้ทำสีมาแล้ว แต่เคลือบแก้วซ้ำนะฮะ เนี่ยมันจะได้ความเงาแบบนี้ นี่ดูนะฮะ ได้ความเงาแบบนี้เลย ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ทำสีดำมาก็ เอ๊ะ ทำไมสีดำผมไม่เห็นเงาแบบนี้นี่ฮะ ผลการเราเคลือบแก้ว แต่น้ำยาต้องเป็นน้ำยาที่ดีด้วยนะฮะ นะฮะ ดู อันนี้คือมีฝุ่นนะครับเนี่ย ให้เห็นเนียนเรียวๆนะครับ มีฝุ่นนะครับเนี่ย แต่ดูความเงา นี่ครับ คือขั้นตอนของเราทาง Wheelspec เรานะฮะ ใครสนใจก็มาให้ปรึกษาอยากทำสีมาดูก่อน บางทีสีคุณดี อาจจะเป็นแบบ บี เอ็ม คันนั้นก็ได้ คือคุณไม่ต้องทำทั้งคัน แต่อย่างคันนี้ทำทั้งคัน เพราะคันนี้เขากลับสีครับ จากสีน้ำเงินมาเป็นสีดำครับ แล้วก็ใส่ล้อใส่ part แต่ง ทำภายในหมด ทำห้องเครื่องใหม่นะฮะ เปลี่ยนอะไรต่างๆที่เสื่อม แล้วก็เก็บงานห้องเครื่องให้สะอาด ทำภายในให้สะอาดนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อแล้วกันว่า บี เอ็ม จะไปยังไงต่อนะฮะ แต่งแบบไหนอะไรยังไงต่อนะครับ สำหรับคันนี้เป็นรถลูกค้านะครับ เป็นลูกค้ามาจากอุดรสไลด์มาให้เราทำนะครับ
A few moments later.
นี่เห็นอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ อันนี้เป็นฝุ่นละอองธรรมดาทั่วไปอย่างการขัดสีนะครับ หลังจากที่เราพ่นสีไปแล้วที่เราไม่ได้ทำทั้งคันนะครับ คันนี้ซ่อมเป็นจุดนะครับ ที่มีรอยสีพื้นที่พองนะครับ ฝั่งนี้นะดูซ่อมเป็นจุดสองฝั่ง อันนี้คือฝุ่นนะครับ ฝุ่นจากละอองการขัดสี มันเงาแล้ว แต่ว่า ผิวส้มมันเกิดขึ้นได้ครับ แต่ process การทำงานของเราดูครับ เราไม่ได้แค่ทำสีครับ เราเคลือบแลกเกอร์ไว้หนาพอสมควร และเป็นแลกเกอร์เกรดอย่างดีแห้งช้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้ ตัว กระดาษทรายนะครับ พวกเบอร์ สองพัน เบอร์ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยไล่สองเบอร์ไล่ลูบลูบให้ผดต่างๆรถมันหายให้ผิวมันใสดีกว่า แล้วแต่เราต้องมั่นใจนะครับว่าแลกเกอร์เราดีแล้วเราเคลือบมาหนาพอ แล้วหลังจากนั้นน่ะเดี๋ยวค่อยดูตรงเนี้ย เดี๋ยวพอขัดชักเงามาเนี่ย ปิ๊งเลยครับ แล้วผิวมันจะเรียบใส ไม่เป็นผิวมะกรูดเยอะจนเกินไปไอ้เรื่องผิวมะกรูดมันห้ามกันไม่ได้เพราะรถใหม่คุณไปสังเกตดีป้ายแดง หลายๆรุ่นเป็นครับ ยังเป็นอยู่เลย นะครับ แต่เดี๋ยวดูตรงนี้ผมมั่นใจว่าไม่เกิดขึ้นแน่นอนนะครับ นี่คือ process การทำงานของเรา เพราะฉะนั้นเราไม่ได้แค่เคลือบแก้วหรือเคลือบเซรามิกให้คุณเฉยๆเราทำไม่ได้ทำสีเฉยพอทำแล้วมันต้องเก็บรายละเอียดได้ถึงนี้ครับ
One eternity later.
ตอนนี้เราใส่ล้อเดิมไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าหลังจากทำช่วงล่างแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราใส่ล้อเดิมไว้เพราะว่าเนี่ยฮะโจทย์คือเดี๋ยวเราจะทำไงให้ล้อตัวเนี้ยมันกลับมาสวยใสอีกครั้งหนึ่งเพราะพี่เขาอยากได้เป็นล้อเดิมที่ใส่มาคือตัวนี้คือเบตันสปิริตครับลายเบตันสปิริตขอบยี่สิบเดี๋ยวเราเปลี่ยนยางใหม่เดี๋ยวลองดูสภาพยางดูปียางอีกทีหนึ่งแล้วก็ถ้ายังโอเคอยู่ก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนมัน แต่ถ้าสมมุติว่าไม่ดีแล้วไหนๆทำช่วงล่างไปหมดแล้วอยากให้รถนุ่มนวลก็เปลี่ยนมันยกชุดไปเลยทีเดียวแต่ล้ออยากได้เป็นตัวเดิมเดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยนสี เอ่อเก็บสีทำสีกลึงเงาขอบให้ใหม่แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันตอนใส่ หลังจากที่คันนี้นะครับ ทำสีเสร็จก็เรามานั่งเก็บรายละเอียดกันรอนะครับรออะไรอีกต่างๆที่ยังต้องมาเพิ่มอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกโลโก้หน้านะครับแต่ตอนนี้อะไรที่สั่งมาให้แล้วคือนี่ครับไฟมุมเปลี่ยนแล้วนะครับเลนหน้านะครับใสขึ้นมากแล้วนะครับทีนี้ที่เราเห็นความเหลืองเนี่ยมันเหลืองมาจากเลนด้านในที่โดน แผดเผาจากการเปิดไฟนานนะครับอันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับหลายๆรุ่นนะครับเป็นนะครับเพราะมันไหม้มาจากข้างในแต่ด้านนอกเนี่ยใสแล้วถ้าใครเห็นอันเดิมก็จะเห็นเลยว่าเหลืองแบบชัดเจนเลยนะครับสปอตไลท์ นี่เปลี่ยนอันใหม่ให้แล้วนะครับแล้วก็มาดูต่างๆนะครับสีตอนนี้เหลือการขัดสีเก็บอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเคลือบแก้วกัน ไฟข้างอันนี้ผมก็เปลี่ยนให้แล้วนะครับเรียบร้อยนะฮะตอนนี้เหลือไฟท้ายครับที่ยังมาไม่ครบแล้วก็นี่ครับคิ้วโครเมียมชิ้นนี้นะครับกันชนรุ่นนี้นะครับไม่ต้องแปลกใจนะครับ คิ้วนะพวกเนี้ยมันกรอบมากๆอยู่แล้วนะครับเราก็เนี้ยผมหาอันใหม่ให้ได้นะครับอันนี้คือใหม่ใส่ไปแล้วแต่มันจะต้องรอชิ้นโครเมียมอันนี้ปิดอีกส่วนตรงนี้มาของมาถึงแล้วแล้วก็มีโครเมียมที่ เปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะฮะอันนี้คือเปลี่ยนใหม่แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูข้างนี้กัน นี่ครับใส่ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ล้อเรามีการส่งไปเก็บดุ้งเก็บสีใหม่ก็ใส่ล้อเดิมซึ่งทางร้านเรามีให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่ยังหาไม่ได้ก็คือตัวนี้ เดี๋ยวเรากำลังสั่งกันอยู่นะครับสั่งจากนอกเลยก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับส่วนภายในเบื้องต้นนี่ครับ เบื้องต้นเราฟอกให้แล้วชิ้นไหนที่แตกเราซ่อมแล้วแล้วเตรียมเดี๋ยวจะมาประกอบแล้วดูแผงประตูนะครับนี่อะไรต่างๆนะครับแล้วก็พรมนะครับรุ่นนี้เนี่ยพรมบางรุ่นมันหมดสภาพแล้วนี่ฮะอย่างเงี้ย นี่คือสีที่มันลอกนะครับจากสีดำมันลอกเป็นสีนี้เดี๋ยวเราจะจัดการเก็บใหม่ให้หมดนะครับใช้สีที่พ่นพรมภายในพ่นให้ใหม่หมดเลยนะครับจะให้มันดำสะอาดกลับมาสวยงามอีกครั้งทั้งภายในและภายนอกครับ นี่นะครับพรมที่สภาพเสื่อมแล้วนะฮะคืออันเนี้ยที่เราเห็นด่างๆเนี่ยคือเพราะว่า มันโดมันเกิดจากคราบน้ำแล้วสีมันลอก เพราะว่าพรม ผมไม่แน่ใจว่ามาจาก ที่รถที่เขาผลิตมาพรมอ่ะน่าจะเป็นสีพื้นฐานจริงๆน่าจะเป็นสีครีมหรือเปล่า นะครับสีเบจหรือเปล่าแต่จริงๆอ่ะคันนี้มันควรจะต้องเป็นพรมสีนี้แหละแต่เราไม่รู้ว่ามันเกิดอาการอย่างนี้เพราะสีมันตกหรือว่าอะไร ด้านข้างก็เป็นเช่นกันนี่ฮะเห็นไหมฮะ แต่มันเป็นพรมเดิมนะครับไม่ใช่พรมที่ทำใหม่แต่เดี๋ยวดูด้านหน้าเราได้ทำการแก้ไขแล้วนี่ดูแผงประตูข้างครับ นี่สวยงามเลยดูครับข้างในซีดแบบด้านหลังเลยแต่พอเราทำแล้วเป็นไงครับเนียนเลยเดี๋ยวเราจะมาฟอกใบเบาะแล้วก็จะมาเก็บรอยแตกของพลาสติกต่างๆก็เรียกว่าเป็นการเก็บภายในแล้วกันของทางร้านเรานะฮะ
One eternity later.
คันนี้ก็เหลือขั้นตอนการติดฟิล์มนะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะเอาล้อนะครับที่ไปซ่อมสีแล้วก็ซ่อมเรื่องของคด หรือว่าที่ไม่กลมมานะฮะเราจับศูนย์ใหม่แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาใส่กัน ก็น่าจะไม่เหลืออะไรมากแล้วครับเพราะสีเรียบร้อยหมดแล้วเดี๋ยวหลังจากที่ทำทุกอย่างเสร็จก็จะเคลือบเซรามิกให้นะฮะ เตรียมใส่แล้วนะครับ ล้อล้อไปซ่อมมาแล้วเรียบร้อยทำสีเก็บเนียนมาแล้วนะครับสำหรับล้อเบตันนะฮะใส่ยางใหม่เข้าไป เดี๋ยวรอดูครับ คันนี้ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็ส่งเข้าไปขัดสีชักเงาให้เข้ากันแล้วเคลือบแก้วอีกทีนะครับ
Three hours later.
ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในห้องเคลือบแก้วแล้วนะฮะ ตอนนี้เราได้ขัดเคลือบเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่คือ สีสันที่ได้ความลึกความฉ่ำที่ได้หลังจากที่เราเก็บสีเป็นจุดๆไปแล้วขัดไล่หากันนะครับ ที่เราเก็บสีคือแค่ด้านข้างนะครับ ที่มีรอยผุมีรอยอะไรนิดหน่อย แล้วก็ฝากระโปรงเนี่ยยังเป็นชิ้นงานเดิมเราขัดหาเอา นี่ดูหลังคาครับ ดูความใสครับ ตอนนี้คือใสมากๆแล้วนะฮะ เงาแบบวิบวับเลยทีนี้นะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนของเรานะครับ หลังจากทำสีแล้วเรียบร้อยแล้ว เราก็จะแนะนำลูกค้าให้เคลือบแก้วนะครับ มันก็จะออกมาเงาฉ่ำลึก แล้วก็อยู่กันไปยาวๆกับสีของเรานะครับ
แล้วก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับ อี สามแปด ลูกค้าท่านนี้นะครับที่มาจากอุดรนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยรถเสร็จแล้วเนี่ยเราจะนัดสไลด์เพื่อกลับไปส่งลูกค้า แล้วก็มีการพูดคุยลูกค้าจะส่ง แซด โฟร์ อีกคันหนึ่งมาเก็บงานแบบนี้นะฮะเพราะเรามีการส่งขั้นตอนที่ให้ลูกค้าได้เห็นคันนี้ไปแล้ว ลูกค้าน่าจะถูกใจเลยทีเดียว เพราะว่าคันนี้เนี่ยเราไม่ได้ทำสีทั้งคันอย่างที่เห็นข้างต้นของคลิปนะฮะเราเก็บสีเป็นบางจุด แล้วก็เคลือบแก้วเท่านั้นที่ช่วยได้นะครับทำให้รถกลืนกันแล้วเงาออกมาแบบนี้ เปลี่ยนโลโก้ ซ่อมแซมต่างๆ ไฟหน้าเปลี่ยนพลาสติก ตัวครอบมัน ไฟมุม ไฟข้าง ล้อเอาไปเก็บสีใหม่ เปลี่ยนยางใหม่ทำช่วงล่างใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ไฮไลท์คันนี้คือภายในทั้งหมดนะครับ พวกพรมที่มันซีดแล้วอะไรแล้วเนี่ย ผมจัดการเก็บสีให้ใหม่ พลาสติกตัวไหนที่มันกรอบแตก เราหาใหม่มาเปลี่ยน ถ้าหาไม่ได้ เราเลด้วยเรซินนะครับ แล้วก็ใยแก้วเพื่อให้มันทนนาน แล้วก็เก็บสีแบบสีภายในโดยเฉพาะนะฮะ คันนี้เนี่ยภายในก็ออกมาเนียบมาก พวกคิ้วต่างๆนะครับ ด้านกันชนท้ายก็เปลี่ยนเป็นของใหม่ทั้งหมดนะฮะสำหรับรถ อี สามแปด คันนี้ก็อย่าลืมนะครับ สำหรับท่านนี้นะที่ส่งมาก็เห็นในคลิปข้างต้นอันเก่าของคลิปรถผมเองที่เป็นชุดแต่งอ p พีน่านะครับ แต่คันนี้เนี่ยลูกค้า แต่งแบบเดิมๆเรียบๆเน้นใช้งานเพราะรถคันนี้เนี่ยออกมาตั้งแต่แรกๆเลย ใครมีรถแบบนี้อยากเอามาทำก็อย่าลืม Wheelspec โคราชของเรานะครับ search ทุกแพลตฟอร์มว่า Wheelspec นะครับ หรือว่าติดต่อตรงกับผมได้เลยที่ ไลน์ นะครับ มี at sign นำหน้านะครับ เก้าสิบ คานะครับ ก็จะได้รถสวยจบมิ้งไปแบบนี้เลยนะครับสำหรับซีรีส์เจ็ดนะครับ ในยุคนั้นเป็นไงฮะพลิกโฉมออกมาถูกใจใครบ้าง แล้วใครที่ชมมาถึงขั้นตอนตอนนี้แล้วนะฮะ และยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ผมฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในการ restore รถคันอื่นๆที่ลูกค้าส่งมาหรือรถผมเอง เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ